สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาผัดกบผัดเผ็ดกบเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเด้อผัดเผ็ดกบครับพี่น้อง พี่น้องเนื้อกบพี่น้องเนื้อกบ พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเนื้อกบโอ้พี่น้องกบสามตัวบักง่ายเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง กบลงมือเด้อพี่น้องลงมือแล้วครับพี่น้องพี่ท่านผู้ชม พริกแกงพี่น้องพริกแกงใส่ ผัดพริกแกงก่อนเนาะพี่น้องเนาะพริกแกงน้ำพี่น้องใส่ถางเดียวครับ ขยี้พริกแกงครับพี่น้องอ่าครับผัดพริกแกงครับเอาใส่ขางหนึ่งนะครับเนาะ เครื่องนะครับเครื่องพี่น้อง ผัด ครับเนาะ พริกพริกหยวกขิงไข่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย จะแซ่บพี่น้องมันจะแซ่บ หอมแล้วครับหอมแล้ว พริกพริกพริกพี่น้องพริก น้ำตาลพี่น้องน้ำตาลอ่าน้ำปลาน้ำปลา หน่อยพี่น้องพริกพริกพริกกับขิงไข่พี่น้องใบมะกรูดอ้าวพี่น้องเอา พี่น้องผัด ฝีมือนะครับเนาะฝีมือของเชฟป่ากล้วยเชฟมือหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นมาผัดให้กินได้พี่น้องเด้อ
ก็แนะนำมาคือ
เชฟป่ากล้วยนะครับพี่น้อง ไฟกลางนะครับเดี๋ยวพี่ผู้ชม ผัดกบพี่น้องผัดกบสามตัวเนาะพี่น้องตัวบักไงได้อพี่น้องเด้อ ลืมลืมเอาอันนั้นมาพี่น้อง เดี๋ยวน้ำนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะคุกคิกพี่น้องน้ำคุกคิกนะครับเดี๋ยวพี่ผู้ชม น้ำคุกคิกครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ตาแสบพี่น้องตาแสบ กินเที่ยงได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมมากินน้ำกันเนาะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเด้อมากินกับลุงยง ทางเอ่อแฟนเพจและเฟซบุ๊กเนาะพี่น้องทาง YouTube นะครับเด้อ TikTok มา มากินกับลุงยง มันนี่เชฟเพิ่นมาเฮ็ดให้น้ำเนาะพี่น้องเชฟป่ากล้วยเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้น้ำพี่น้อง อ่าตามด้วย กะเพราพี่น้องกะเพราเด้อพี่น้องเด้อตามด้วยกะเพรานะครับ กะเพรากะเพรา โอ้พี่น้องเอ้ย กบนี่เป็นกบอันหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กบหน้าเด้อพี่น้อง อันฝนตกน้ำมันหลวดเลยไปใส่เอ่อ ตรงกัดปลาไว้พี่น้องมันไปเข่าตรงเนาะพี่น้องเนาะ เขาดังเนาะครับเดี๋ยวมาสามตัวเนาะครับพี่น้อง สามตัวเด้อได้ให้ มื้อนี้เชฟป่ากล้วยมาผัดให้กินเนาะครับ อืมพี่น้องครับครับพี่น้องครับ คักพี่น้องคลิปเป็นว่าคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กบตัวนี้แน่พี่น้อง อย่ามันเหนียวอย่ามันหยาบเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องลุงยงสิซี่มึงเด้อพี่น้องเด้อ อู้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง อืมพี่น้อง คักเลยพี่น้องคักเลย พี่น้อง เอ่อ ตักพี่น้องตักใส่จานเนาะพี่น้องเนาะ ตักใส่จานพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย ใส่จานพี่น้องใส่จานเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้สามตัวเต็มจานพอรอพี่น้อง สามตัวเต็มจานพอรอเด้อพี่น้องเด้อเคียบเห็ดกินนะครับมื้อนี้เนาะ เต็มจานพอรออ้าวครับพี่น้อง ไปพี่น้อง กินข้าวสวยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อข้าวเที่ยงข้าวสวยพี่น้องอ้าวครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ชมครับสวัสดีครับ